ติดสัตว์นะครับเนาะ
อืม
มันก็จะเริ่มกระซับกระส่ายมานิ่งนะครับ
การงูเป็นสัตว์นี่เราต้องงูในฟาร์มละ
ระยะเวลาคือซาวถึงสิบเอ็ดวันครับ
ครับ ตามหลักรอบมันสามเอ็ดวันแต่ถามว่าบางทีก็ออกมาแน่ การเป็นสัตว์ที่มันทำเป็นสัตว์เงียบนี่เขาจะดู ได้เขานับรอบเซล
อืมอันนี้ต้อง
ผมจะมีผมจะมีกระดานนะฮะผมจะจดแล้วว่างูตัวนี้
ครับ
ชื่อหยัง เคยเป็นสัตว์วันที่หยังทำเขานับไปแหมช่วงที่เขาเราคอยระวังนั่นน่ะประมาณสาวถึงสาวเอ็ดวันหรือว่าสิบเก้าสาวสาวเอ็ดนี่นะ
ครับ
สามวันนี่ผมจะมาตั้งเมื่อคืนมาผมจะเอาไฟสายมาส่องละ
ครับ
ถ้ามานอน น้ำเมือกมันจะออก
ออกจากช่อง
นอกช่องคลอด
คลอดมันอ๋ออันนี้คือสเป็นสัตว์เงียบ
ครับ คือคือสับเงียบผมจะจับอย่างนี้อ่า
เราต้องมาสังเกตเอาอ๋อแล้วอย่างมันเป็นสัตว์นี่อย่างป้าหลวงว่ารอบมันนี่คือมันมันใจรอบอีกคือมันอายุสิบอายุสิบแปดเดือนละเนาะ
ครับ
แล้วช่วงมันเริ่มเป็นสัตว์ครั้งแรกปุ๊บ แล้วรอบของมันจะเป็นอย่างไรครับที่ป้าหลวงว่า
เกินสาวเอ็ดวันนะ
ทุกสาว
เออคือคือถ้าสมมติว่ามันเขาใส่ครั้งเดียวติดถ้ามันถ้ามันบาดเจ็บถ้ามันมีอาการแสดงว่ามันติดละ
ครับ อ่าอ่าครับ
ในท้อง ผ่านรอบเปิดห้องผ่านรอบอยู่นะอันนี้ผ่านผ่านขั้นตอนหนึงละ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเล้งไปเล้งไป เนี่ยผมว่าปัญหาการผสมแต่บางครั้งผมมันผ่านไปสามรอบกลับมาเจก็มีนะ
อ๋อ
เนี่ยปัญหา
คือเป็นสัตว์ทุกสาวถึงสิบเอ็ดวัน
สัตว์เงียบ ครับ
ผสมครั้งแรกอาจจะบติด
ครับ
ก็ต้องนับไปอย่างที่ผมลงจดไว้เนาะนับไปล้อ
ครับครับ รอรอรอบ
ล้อหนึ่งซาวเดอะเซสแล้วก็มาดูส่องดูน้ำเมือกมันออกช่องคลอดก่อนอันนั้น
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ผสมอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
บางทีอาจจะสามครั้งสี่ครั้ง
ครับ
อ๋อมาแน่นอนครับ
มันแบบจะแน่นอน บางตัวก็ง่ายขนาดแต่งูสาวนี่ผมยอมรับเลยว่าเปอร์เซ็นต์การการติดนี่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะว่า ถ้าจับนิ่งๆนะหมูเนี่ยผสมรอบรอบเดียวหมดเนี่ย
อืมคืองัวสาวนี่หมายถึงว่าอันนี้ยังไม่เคยมี
เออครับ
ลูกมาเติมเตื้อเนาะอืม
ครับส่วนมากที่ว่าที่ว่ามันมันผสมหลายครั้งนี่อาจจะเป็นงูนาง
อืมงัวนางนี่คือเป็นนางละคือเคยผ่านการมีลูกมาละอื
อ่า ครับครับว่ามีลูก งูนางแล้วก็งูสาวนี่เปอร์เซ็นต์ในการติดนี่
ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ง่ายมาก
เพราะฉะนั้นเวลาเขาเลือกเลือกซื้อวัวเขาก็ต้องเลือกเอาวัวสาวเป็นหลักก่อน
คือ คือครับ เป็นหลักแล้วก็ ไปน้ำเชื้อนี่ ก็โอเคเขาต้องเลือกเอาน้ำเชื้อที่ดีๆใส่หน่อยว่างูสาวนี่นะคนในฟาร์มผมนะ
แปดสิบ ครับถึงเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
เพราะว่าเขาบางทีก็เอาน้ำร้อยใส่ก็มีอยู่อยู่ที่สภาพงูนะตัวนี้น้ำร้อยหมูเนี่ยเพราะว่า
อื ม
มันมันอยู่ที่อันนี่ตัวเพราะงูสาวนี่ ลูกมันเขาต้องเลือกเอาลูกตัวน้อยๆอยู่ที่ใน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  น้ำเชื้อปอมนะ
อืม
เพราะว่าถ้าตัวใหญ่มันเกิดยาก ถ้างูนางนี่มันคลอดง่าย
ครับ อ๋อ
อ่ะ
แล้วมันมีวิธีเลือกได้ตัวครับ
ถามว่ามีวิธีเลิกได้ก็เลิกได้สหกรณ์หรือว่า บริษัทนี่น้ำเกลือ
คือน้ำเชื้อสามารถคาดได้เลยว่าจะเอาลูกตัวใหญ่ตัวน้อยอ๋อครับ
ครับใช่มี ครับ เอาจะเอาพันธุ์ใดมี
ครับ
จะเอาอย่างใดขาวแดงหรือว่าขาวดำหรือว่าเปิ้นมีหมดเจอซี่อย่างมีอย่างมี
อืมครับ
มันที่อยู่ที่เฮา
โอเคอันนี้คือปัญหาเรื่อง
ครับ
เรื่องเรื่องผสมพันธุ์
แต่เฮาก็เสี่ยงหน่อยถ้ามันติดก็ถือว่าเป็นกำไรของเรา
โอเคไป
แต่ถ้าบ่ติดก็คือตัด
รอบหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ เตอร์ผมผสมสองร้อยสี่สิบ
ต่อตั๋ว
ครับ ถ้าน้ำเป็นน้ำเชื้อของนอกนะ
อืม ครับ
ก็
ก็คือ
ถ้าเป็นกลมก็ห้าสิบบาท
อืมแล้วแต่เราจะเลือกเอาครับ
นะ ครับ แต่ก็ของอสคก็อยู่ประมาณร้อยห้าสิบ
ครับอันนี้ก็คือต้องมาเสี่ยงอันนี้คือปัญหาเรื่องการผสมพันธุ์ละ
ครับ คือคือคือเขาจะเอาน้ำเชื้ออย่างไรใส่ไง
<laughs> ครับ
แต่ปัญหาต่อไปเขาต้องต้องลุ้นนะ
ลุ้นว่าจะติดหรือไม่ติด
ลุ้นว่าจะติดหรือบ่ติด <laughs>
<laughs> ครับ
ถ้ามันติดก็โอเค ถ้าบัติดก็ต้องรอรอรอ
ถ้ามันติดนี่ก็คือ
คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะอู้ฟังว่าถ้าบัติดเนี่ยเขาเสียเวลาในการเลี้ยงไง
ครับ
เนี่ย บางคนนะครับผมอยากแนะนำว่าบางคนเลี้ยงงูเนาะ เลี้ยงงูห้าตัวซื้อมามาพร้อมเดียวกัน
ครับ
สมมติว่าซื้องูสาวมามาได้แปดเดือนทุกตัวเลยนะ คลอดพร้อมเดียวกันโอเครอบแรกคลอดพร้อมกันถึงรอบสองมามันบัดเต้าเดียวกันนะครับ
ครับ อืม
บางตัวนี่ ผสมมีที่ผมว่านะมันอาจบาดเจ
ครับมาเป็นสัตว์
อาจจะ บางทีเกิดมาได้สี่สิบห้าวันบางตัวก็แจไว้บางตัวเป็นสัตว์เร็ว
อืม ครับ
บางตัวก็เปาะมีเป็นห้าหกเดือนแล้วกลับมาเป็นสัตว์
โอ้
นะมัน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 เจ็บมันมัน
คือต้องมาลุ้นดูการเป็นสัตว์ของมันอย่างกำ
ครับมันมันจะ balance กัน
อืม
คือผมจะว่า
มันจะมาเหมือนกันทุกตัว
ใช่ใช่คือผมจะว่าเขาซื้อมาห้าตัวเกิดพร้อมกันปุ๊บมันน่าผสม
มัน จะเป็นพลิกไปเป็นสัตว์พร้อมกัน
พร้อมกันบัดใจ
ใช่ อื
มันอยู่ที่การกินการดูแลการรักษาการดูแลของมันเนี่ย
ม ครับ ครับ
แต่ถ้ามันแบบแน่แต่มันมันก็ถึงมีทุกปัญหากูฟาร์มอ่ะห้าตัวถ้าสมมติว่ามัน ถ้าสมมติว่ามาพร้อมกันเกิดพร้อมกัน
ครับ
รอบแรกโอเค รอบสองนี่ครับ รอบสองนี่การผสมนี่มันถึงแบบตรงกันแน่นอน
อื
เพราะว่างัวจะเป็นสัตว์เร็วหรือสัตว์ช้าอันนี้มันแบบแน่
ม ครับ อ๋อต้องมาลุ้นตัวนี้แห่งกรรม
ช้าเว้ย ต้องมาอืมมันมันบางตัวนี่บางคนเนี่ยโอ้ซื้องัวแม่พันธุ์มาห้าตัวตัวละสี่หมื่นตัวละสองแสนแล้วเนาะ
ครับ ครับ
สองแสนเนี่ยเป็นเงินของเขาแล้วเขาต้องเอานมมาขาย รอบแรกโอเค รอบสองมีงัวทดแทนเข้า
อื ม
เสร็จเลย
ครับ
ไหนเขาจะซื้อข้าวโพดไหนจะแรงงานไหนจะเขาต้องคิดนะ
ต้องดูแลต้องมาบริหารจัดการตัวนี้ได้
ครับ ครับ ถ้ามีงูนักอย่างนี้นะมันมีปัญหา
เพราะเขามีทดแทน
เขามีงูแทนไงถึงว่าการเลี้ยงงูนมต้องมีงูทดแทนนะ
ครับ
ถ้ามีทดแทนเข้ามานี่
อื
ไปมันได้เลย
มครับ
ครับ บางคนเลี้ยงกับงูรีดโอเคถ้าเลี้ยงงูรีดได้ถ้าสมมุติว่าเขายึดคติว่า ถ้าน้ำนมเขาได้มาเดือนหนึ่ง แล้วเดือนหนึ่งเขาได้กำไรเข้ามาเขาซื้องูมารสาวเข้ามาแทนนะอะไรโอเค
อื
แต่บางคนนี่มันไม่จะซื้อนี่
ม ครับ
ได้น้ำนมมาเงินตัวนั้นไปใช้จ่ายอย่างอื่นแบบก็จบ
ใช่ครับ
แต่อย่างผมนี่มันจะมีงูน้อยนัก
ครับ
ครึ่งประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อทดแทนกันได้เลย
ผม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 รีดอยู่ ผมเล่นอยู่ประมาณสองห้าตัว
ครับ
เนาะก็ งูผมมีอยู่เจ็ดสิบกว่าตัวเนี่ย
แต่รีดได้อยู่สองห้าตัวครับ
ผมผมไปเลี้ยงงูถึงเจ็ดสิบห้าตัวเป็นผลพลอยได้ของผมไง
อืม
เปอร์เซ็นต์ก็อยู่นักอยู่พ้นว่าอยู่ในเกณฑ์ของหกสิบ หกสิบหรือว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในฟาร์มไหม
หมายถึงว่าหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือ
อืม เออคืองูถ้าสมมติงูมีมีร้อยงูรีดสักสี่สิบงูทดแทนได้หกสิบอ่ะ
อ๋อ อ๋องอทดแทนเตรียมไว้หกสิบ
อ่า อ่า
งอรีดหกสี่สิบงอทดแทนเตรียมไว้หกสิบ
อืมมันก็ยังดีหน่อยอยู่
อ๋อก็จะโอเคในการบริหารจัดการฟาร์มของเรา
ครับมันมันมันจะมันจะนี่กัน
ครับ ครับ
คือว่างูตัวนี้ได้งูตัวนั้นขึ้นมาละ
ครับสมมติว่านะปะหลวงเนาะมันคลอดปุ๊บเนาะมันก็จะเริ่มเข้าสู่งัวรีดเนาะ
อืม
รีดไปเรื่อยๆมัน หลังจากที่มันคลอดแล้วให้นมแล้วมันจะสามารถให้นมเขาได้ไปแหมกี่เดือนครับปะหลวงครับ
ก็ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงมันมันต้อง
จนถึง ประมาณ อ๋อ
ครับ
งัวนมนี่คือหลังจากที่มันเกิดลูกแล้วเนี่ย มันก็จะให้นมไปได้ตลอดเลยเตรียมนี้
ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ครับ
อ๋อ
คือคือใหม่ๆนี่เขาจะเลี้ยงงูสาวนี่เนาะแต่ถ้าเกิดมาแล้วอย่างหมูเนี่ย
ครับ
คือขึ้นนมตลอด
จนถึง
จนถึงมันต้องต้องเขาจะยุดแค่สองเดือน
อ๋อเพราะฉะนั้นในระหว่างที่มันติดสัตว์มันก็มีนมอยู่กับอันนะครับ
หรือว่าสามเดือน มี
อ๋อ
งูสมมติว่างูตัวนี้เกิดปุ๊บมาเป็นงูตัวนี้เนาะงูตัวนั้นเนาะ
ครับ ครับ
สมมติว่าเป็นงูตัวนั้นเกิดมามันนี่รีดมาได้สามสี่เดือนก็ย่ำแจ้เตอร์นะ
ครับ
ก็ถ้ามันเป็นซัดผมก็ใส่อยู่ใส่ก็โดยผมก็ได้ได้นมมันอยู่
อ๋อโดยปกติหลังจากที่มันเกิดลูกแล้วเนาะ
ครับ
มันจะติดซัดถึงครั้งหนึ่งหลังจากที่มันคลอดแล้วเนี่ยประมาณโดยเฉลี่ยประมาณกี่เดือนครับคุณหมอครับ
ก็ถ้าถ้าสมมติว่าคลอดแล้วเนาะ
ครับ
คลอดแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ของความอุดมสมบูรณ์ของร่างกายของมันไงอยู่ประมาณสี่ห้าวัน
ครับ สี่สิบห้าวันจะสามารถติดสัตว์ได้ละ
เขาว่าเดินกึ่ง
อื
หรือไม่ก็
ม
สองเดือน
ครับ
บางเดือนก็สามเดือน
แต่ก็อยู่ที่เขาว่า เขาจะเขาจะผสมเลยหรือว่าเขาจะรออีได้กรอบหรือว่าถ้าระหว่างที่มันติดสัตว์รอบใหม่เนี่ย
ก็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 มันอยู่ที่ถ้าผมนี่ในในในฟาร์มผมนี่มันจะอยู่ประมาณสองเดือน
ครับ
สองเดือนถึงสองเดือนเกิน
ถึงจะเริ่มผสมใหม่
ครับ
อ๋อ
มาบางบางตัวนี่เกิดมาได้แค่เดือนเดียวก็เป็นเป็นสัตว์นี่ผมมาไซเตอร์
ครับ
เพราะว่าระยะมันยังนี่อยู่น้อยอยู่
มันน้อยลงไป
การนมมันยังผมต้องการนมมันอยู่แต่ถ้ามันถ้ามันสามเดือนขึ้นไปโอเค
อ๋อ โหเราอยู่ใจ เริ่มติดสัตว์ที่ใส่ผสมได้เลยอืม
เออใส่เลยอะสามเดือนนี่ผมใส่หมดเลย
อย่างน้อยขอให้มันได้รีดนมสักสามเดือนเนาะ
ถ้ามันแจนะแต่มันมันได้อ่านนะกะมันมันมันจะเลยนะบางตัวเป็นห้าเดือนหกเดือนพุ่น
ครับ อ๋อแล้วแต่
มันบัดแจมันแบบ
กรรม มันมาเต้ากันเนาะ
มันบัดเต้ากันนะเนี่ยแล้วก็รีดนมไปเรื่อยเรื่อยๆเนาะ
ครับ ครับ
แล้วถ้าสมมติว่า มันเป็นซัดใส่แล้วมันติดเนาะ
ครับ
เขาก็รีดไปเรื่อยเรื่อยๆเขาดูระยะการรีดของมันว่าเขา
อ๋อตอนที่มันท้องเนี่ยก็รีดได้อยู่
เออเราได้นะรีดได้อยู่แต่เขาต้องมานับด้วยว่ามันเกิดวันที่หยัง
อ๋อ
เขารีดได้กี่วัน มันจะมีเกณฑ์ของเพื่อนเนาะ เนาะเดี๋ยวปีนี่สามร้อยสิบห้าวันเขาว่ารีดแค่สองร้อยกว่าวันคือคือต้องให้มัน คือมันพักท้องเลย
ครับ
พักท้องมันอยู่ระยะการรีดที่เขาว่าจดไว้ว่าบางตัวรีดเป็นปีนะถ้ารีดเป็นปีนี่
อืม
มันก็น้ำนมก็จะน้อยแล้วก็ลูกในท้องการสร้างเซลล์ของมันหน้ามันก็จะมันบ่ได้นัก
อืม อื
แต่แต่ฟาร์มผมนี่แค่
ม
หกเดือนผมก็ได้ละ
พอละหกเดือนนี้คือมันพักพักเต้าละ
อืมอืมตามเกณฑ์ของเพื่อนเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนอ๋อแต่เขาประโลกเจ็ด
เจ็ดเดือนนี่งูเขาเกิดแปดเนาะเก้าเนาะแค่พักสองเดือน
อืม
พักท้องคือมันกินนะเออที่ว่างูได้นะ
ครับ
งูพักท้องอ่ะงูแห้งนมอ่ะ
หมายถึงว่าคือนมไปถึงเต็มตีละหกเดือน
หกเดือนหรือเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนแล้วก็ปล่อยได้
ตามเกณฑ์นี่เจ็ดเดือน
แล้วก็พักได้ไปสองเดือน
ครับ
อ๋อ
พักได้สองเดือนหมายถึงพักแห้งนะแห้งนมเลยนะสอดยาไดเลย
ครับ อ๋อ
ต้องสอดยาได
การดรายมันนี่คือเราต้องทำให้มันหยุด
สอดยา หยุดให้มันแห้งนม
ให้นม ใช้ยาก็จะมียาเพราะว่ายา
ยาได
ยาดรายเลยนะครับสอดเข้าไปตรง
ยาไดงู สอดตอนที่หัวนมที่มันเขารีดนมนั่นแหละ
อ๋อสอดหัวนมเลยนะครับ
สอดไปแค่ไว้อีนะครึ่ง
อื
แล้วบีบก็จุดแล้วก็หูดขึ้น
ม ครับ อ๋อผม
หูดขึ้นแล้วโนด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  เสียก่อนอื่นแจ้ว่าก่อนอื่นเขาต้องทำความสะอาดหัวก่อนเนาะ
ครับ
พอทำความสะอาดหัวนมก่อนเช็ดดีๆแล้วก็เอายาไดมันจะมีอันนั้นอันนั้นปิดลงแล้วก็สอดเข้าไป
ส่งเข้าไปในหูหัวนมมาท่านอ่ะ
สอดหูหัวนมแล้วก็บีบขึ้นไปแล้วก็หูดหูดขึ้นเลยนะ
หดขึ้นเข้าไปในเต้า
โนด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 เนี่ยก็อ่าจบพิธีละ
อื มวิธีการทำให้มันดราย
จุ่มจุ่มน้ำยาเต้านมเนี่ยอ่ะก็ได้ละ
แล้วก็ ครับ
ได้ปุ๊บเขาก็พยายามแต่เพื่ออาหารข้นมันเด้อ
ตอนที่ช่วงได้สองเดือนนี่
ได้นี่นะเดี๋ยวนมมันจะลง
อื
เพราะว่ามันจะอั้นกำเดียวไง
ม ครับก็คืออาหารหยาบไปเลย
ผมนี่ผมผมจะจักงูไดออกมาก่อน ผมจะเอางูไดออกมาแล้วก็ให้อาหารแยกอาหารที่หนึ่ง
ครับ
ผมจะบ่ให้โปรตีนสูงละ
อื
ผมจะลดลงมาแค่สิบหกอ่ะ
ม ครับ อ่ะ
สิบหกนี่คือคือแค่กิโลเดียวก่อน
อ๋อ
บางครั้งก็กึ่งเกินกิโล ก็
ลดอาหารละ
ลดอาหารลงละ
อ่าลดอาหารข้น
ลดอาหารข้นลงเพราะว่าระยะแรกประมาณ สิบกว่าวันเนี่ย
ครับ
นมมันจะมันจะลง ถ้านมลงนี่ปัญหาที่ตัวมาคือนมจะอักเสบ
อืมอันนี้คือป้องกันเพื่อมันอักเสบ
ผมต้อง ป้องกัน บ่ป้องกันบ่ให้นมมันลงนักไง
ครับ
เพราะว่ายาไดเขากำลังทำงานอยู่
ครับ
เออถ้าอบผ้าเลยจากสิบวันขึ้นไปเขามือเป็นลูกนี่ เออนมมันดูแวบลงแล้วเนาะแห้งละแห้งลงบนห้องแห้งนมไปเนาะโอเคละตอนนั้น
ครับ
เขาก็เริ่มเอาอาหารหยาบคุณภาพดีให้มันกิน
อ๋อนี่คือการพักการราย
นะ พักแล้วก็เข้ามาเดือนที่แปด ก็เริ่มเอาให้โปรตีนสูงหน่อย
เพื่อจะเตรียมใหม่
ให้สิบแปดเปอร์เซ็นต์เข้าไปครับเต็มให้มันใหม่
อืม ครับ ย้อนกลับไปเนาะตอนรีดนม ในช่วง อ่าตอนแรกก็คือตอนที่มันท้องเนาะจนถึงมันเกิดปลกก็คืออาหารข้นเนาะ
ครับ ครับ
กิโลเกิงแล้วก็คืออาหารหยาบไปมาจนปุ๊บจนถึงมันคลอดแล้วเริ่มรีดนมตอนที่มันช่วงรีดนมอะอาหารเขาเปลี่ยนก็ครับปลกครับ
ก็ต้องเปลี่ยนฮะ
ตอนที่รีดนมนี่เปลี่ยนอาหารละจะใช้วิธีอย่างอาหารอย่างไรครับ
ครับ ผมสิบหกเนี่ยผมได้ผมจะใจใจสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ช่วงที่รีดนมจะใช้สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ของมันต้องของอันนี้นะนะของ
คือเพิ่มเปอร์เซ็นต์ละ
ช่วยเพิ่มเพิ่มโปรตีน
อื
ต้องเพิ่มโปรตีนให้มันสูงหน่อย
ม ครับ
เพราะว่ามันต้องสร้างถ้างูดีกินดีอยู่ดีก็นมอยู่ลงมาละของ
แล้วปริมาณที่ตัวละกิโลถึงกิโลเกิงเหมือนเดิมครับ
ก็มันอาจจะสองต่อหนึ่งของน้ำนมครับ
อืม